โทนเนอร์ตัวนี้นะคะมีชื่อว่า Kiehl's Daily Refining Milk Peel Toner นะคะ ก็จะเป็นโทนเนอร์ที่เป็น Biphase นะคะ มีส่วนผสมของ เอ่อ นมที่เป็นสีขาวๆอยู่ส่วนด้านบน แล้วก็จะเป็นส่วนของน้ำอยู่ด้านล่างนะคะ ตัวนี้ก็เวลาใช้ให้เขย่า นะคะ แล้วก็เทใส่สำลีนะคะ ลงทาลงบนหน้าของเราได้เลย มีส่วนผสมหลักๆก็คือ Lipo Hydroxy Acid นะคะ แล้วก็ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ Emollients and Almond Milk นะคะ ตัวนี้ก็ ให้ความชุ่มชื้นดีนะคะ เป็นโทนเนอร์ที่สามารถใช้ได้ทุกวันค่ะ ความรู้สึกหลังใช้เจ้าโทนเนอร์ Kiehl's ตัวนี้นะคะ มีความรู้สึกว่าเขาให้ความชุ่มชื้นกับผิวเราได้ดีนะคะ มีความรู้สึกถึงความมันเล็กน้อยบนใบหน้านะคะ หลังจากทำการเช็ดด้วยโทนเนอร์แล้ว ด้วยความที่เขามีส่วนผสมของ เอ่อ almond milk นะคะ มันก็จะทำให้มีเรื่องของน้ำมันเล็กๆน้อยๆจากตัวแอลมอนด์นะคะ จะเห็นได้ว่าผิวที่หลังจากใช้โทนเนอร์เนี่ยจะมีความแบบ ต้องกับแสงและมี reflect นิดนึงนะคะ ก็ ทำให้รู้สึกว่า toner ตัวนี้น่าจะเหมาะกับคนที่มีผิวค่อนข้างที่ไปค่อนข้างไปทางแห้งนะคะ ก็จะใช้ได้ดีนะคะ น่าจะชอบเพราะว่าจะทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นมากขึ้นนะคะสำหรับมี่แล้ว toner ตัวนี้ถ้าใช้ช่วงเช้ามี่อาจจะ ลงตัวของเอ่อพวกเซรั่มที่ไม่มีความมันมากๆนะคะ หรือว่าลงมอยเจอไรเซอร์ที่เป็นแบบ oil free ไปนะคะ เพราะว่าหน้าเนี่ยพอลง toner ตัวนี้ก็จะมีความมันอยู่บ้างแล้ว ถ้าลงอะไรที่เหนอะมากกว่านี้ก็จะแบบ ยิ่งทำให้หน้าเหนอะมันได้ง่ายนะคะ ส่วนถ้าใช้ตอนกลางคืนเนี่ยก็ไม่ค่อยจะมีปัญหานะคะ สามารถ pairing คู่กับตัวสกินแคร์อื่นๆได้อย่าง ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะคะ ก็ตัวนี้กลางคืนใช้ก็หน้าก็ชุ่มชื้นดีค่ะ หลักๆแล้ว toner ตัวนี้เนี่ยช่วยเรื่องอะไร มี่คิดว่ามันช่วยเรื่องของความชุ่มชื้นนะคะ ช่วยเหมือนปลอบประโลมผิวในชีวิตประจำวันอย่างนี้ได้ การเคลียร์การ cleanse ให้มันสะอาดขึ้นอาจจะต้องใช้ในเรื่องของ cleanser ที่เป็นโดยเฉพาะเลยตัวนี้อาจจะไม่ได้ช่วยนะคะ น่าจะเป็นในเรื่องของการทำให้ผิว fresh ขึ้นมา แล้วก็เติมความชุ่มชื้นซะมากกว่าค่ะ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้เจอกันในทุกๆคลิปค่ะสำหรับคลิปหน้าจะเป็น Product ตัวไหนที่มี่หยิบมาลอง test แบบ close up ให้ดูนะคะ ก็รอติดตามชมได้ค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย